สวัสดีครับ ไม่พบกันนานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ product ตัวใหม่ของเรานะครับ สินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ คือตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวเครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนนะครับ หลายๆท่านถามมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับ ไม่มีเครื่องใช้ที่บ้านเหรอไม่มีเครื่องใหญ่เหรอนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เราก็ทดสอบกันมาเป็นแรมเดือนนะครับเกือบปีกว่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็พัฒนาร่วมกับตัวโรงงานนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ จะมีตัวไฮโดรเจนสามเลเวลนะครับ จะมีเลเวลแรกนะครับ จะทำน้ำไฮโดรเจนที่ แปดร้อย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ แปดร้อย แบบ พี พี บี อันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้คือ ที่ตัวนะครับ เลเวล high นะนี่คือ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี บี นะครับและอันหนึ่งจะมีน้ำโอโซนนะครับ เอาไว้ล้างทำความสะอาดผักหรือว่าพวกเนื้อแช่แข็งมาหรือว่าล้างสิ่งต่างๆนะครับ ล้างได้ดีมากอันนี้เราเคยลองแล้วนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็น heat นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะทำน้ำไฮโดรเจนที่อุณหภูมิสูงได้ถึง เจ็ดสิบ องศา ใครชอบดื่มกาแฟดื่มชานะครับ ถ้าดื่มชาก็น่าจะพอได้อยู่แต่กาแฟอาจจะไม่ถึงครับอันนี้แล้วแต่นะครับ เป็นฟังก์ชันน้ำร้อนมาให้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละฟังก์ชันกันเลยนะครับอ้อก่อนจะไปถึงแต่ละฟังก์ชันนะครับ มาดูกันก่อนว่ามันต่ออะไรยังไงนะครับอ่ากล้องถอยไปนิดนึงนะจะเห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องทำน้ำไฮโดรเจน เครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจน on top นะครับ on top แปลว่าที่บ้านเนี่ยเราจะมีเครื่องกรองน้ำอะไรก็ได้นะครับ เจ้าตัวไฮโดรเจนตัวนี้สามารถจะต่อกับเครื่องกรองน้ำเก่าเราได้เลย เรามาดูนะฮะ อันนี้เป็นก๊อกนะครับที่บ้านนะครับ ก็ต่อมาจากอ่างล้างจานนะครับ น้ำที่เห็นตัวนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับเครื่องกรองน้ำที่บ้าน ก็คือวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ นะครับแล้วน้ำจากอันนี้ก็จะมาเข้าตัวไฮโดรเจนของเรา แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยที่บ้านเนี่ยคุณภาพน้ำเราดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำไม่จำเป็นต้องมีตัวเครื่องกรองน้ำก็ได้นะครับ ก็มีตัวไฮโดรเจนตัวเดียวได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวไส้กรองของมันอยู่ คุณภาพก็เป็นนาโนนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง อาร์ โอ ถ้าใครชอบนาโนก็อันนี้ได้นะครับผมปิดให้ดูนะฮะ นะครับ จะมีไส้กรองของมันอยู่หนึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งสเปคไปให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ด้านหลังนั่นนี่คือน้ำเข้านะครับ จากเครื่องกรองของเรานะครับ อันนี้คือระบายแก๊สเสียออกนะครับ ที่เป็นระบบ เอส พี อี membrane นะครับ แก๊สเสียต่างๆ พวกโอโซน พวกคลอรีนก็จะถูกระบายมาจากอันนี้นะครับ เครื่องมีแค่นี้นะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตัวที่ใช้ระบบปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิส แปลว่าเราจะต้องเสียบปลั๊กมันอยู่ตลอดนะครับ แต่มันทำงานไหม มันก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ผมประกอบตัวนี้ก่อน นะครับ มันก็ไม่ได้ทำงาน มันจะทำงานต่อเมื่อเราเปิดน้ำนะครับ มันจะมี flow switch อยู่ ใส่นี่ก่อนเลยนะฮะ พอปุ๊บไฟก็จะดับนะครับ เสียบไปไฟก็จะติดขึ้นมาเสียงดึงเนี่ยนะครับ มีเสียง แต่ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ ที่มาดูกัน นะครับผมจะเทน้ำทิ้งเข้าตัวซิงค์นะครับ นะครับ เครื่องเนี่ยนะครับ ค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่เลเวลสองนะครับ กลางก็คือค่าไฮโดรเจนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ค่าแรกจะเป็น แปดร้อย นะครับ พี พี บี นะครับ ชัดเจนนะฮะ โอ อาร์ พี เกือบเกือบสี่ร้อยนะครับ ลบสี่ร้อย ที่เลเวลสอง โอ อาร์ พี ก็ลบห้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ็ม วี นะครับ ค่าไฮโดรเจนก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มาดูที่เลเวลสามกันนะครับ ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวระบบ flow ของมันนะฮะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็น flow ของมันนะครับ ว่าคือถ้า flow ยิ่งช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าความเร็วของน้ำที่บ้านเรานะฮะครับ มันก็จะปรับไปตามตัวปริมาณไฮโดรเจนจริงนะฮะ อันนี้เป็นค่าจริงนะครับ ไม่ใช่ค่าที่เครื่องเนี่ยวิ่งตามเวลาหรือว่าเป็นเครื่องเป็นค่าที่ตัว mock up ขึ้นมาเฉยๆเป็นการอ่านค่าจริงนะครับ เหมือนกับตัวนี้เนี่ยจะมีการอ่านค่าไฮโดรเจนอยู่นะครับ pH ตัวนี้เนี่ยผมใช้ตัวมิเตอร์วัดแล้วก็จะได้ต่ำกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะฮะครับ แปดจุดสอง ก็ประมาณ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า นะครับ เครื่องเราไม่เน้น pH นะครับ ไม่เน้นค่าความเป็นด่าง เน้นค่าความเป็นไฮโดรเจนครับผมเดี๋ยวมาดูแต่ละฟังก์ชันกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ test น้ำดูนะครับ ให้ดูว่าค่าไฮโดรเจนเนี่ยของเครื่องตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูที่เลเวลสามเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ ลองดูนะครับ อ๋อก่อนอื่นนะครับหยิบมิเตอร์เราก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ Touchflex นะครับ เรามาดูกัน
Hydrogen water level three.
ครับพอกดปุ่มนี้นะครับมันจะบอกว่า Hydrogen Water Level สาม นะครับ อุณหภูมิ โอ อาร์ พี นะครับ ครับ ค่าเมื่อกี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะครับ ค่านี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าทันเนี่ยในวิดีโอน่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ คือน้ำเนี่ยมันก็จะไหลออกมาแล้วก็ค่าเนี่ยจะเป็นค่าจริงนะครับครับ อ่านะครับ คือคือตัวนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับโฟลว์การไหลนะครับ มันก็จะปรับเปลี่ยนกันไปตามธรรมชาติของตัวน้ำที่ไหลนะครับ ค่านี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามน้ำที่ไหลลงมานะฮะครับ พันสอง พันสี่ร้อย แล้วแต่นะครับ แต่ในเลเวลสามเนี่ยค่าก็จะต้องประมาณ พันสามร้อย ขึ้นไปนะฮะครับ เราดูที่มิเตอร์เลยฮะครับ ผมปิดน้ำก่อนนะครับ
Hydrogen water level.
จะมีค่าที่วัดได้จากเมื่อกี้นะครับ คือมิเตอร์เนี่ยตัว Trustrex เนี่ยจะเป็นตัวที่มีค่ามาตรฐานสูงสุดในตลาดนะครับ เป็นมิเตอร์ที่เชื่อถือได้นะครับ มิเตอร์นี้จากญี่ปุ่นนะฮะ ครับจะเห็นได้ว่าถ้าเรากด ค่าไฮโดรเจนนะครับที่เลเวลสามนะครับ ค่าวัดได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นเนี่ยจะเป็นเลเวลสองหรือเลเวลหนึ่งเนี่ย นะครับ ค่าก็จะลดหลั่นออกมานะครับเลเวลสองเนี่ยก็ประมาณ พันสองร้อย หน่อยๆนะฮะ วัดออกมาก็ได้ประมาณ พันสองร้อย กว่า ส่วนค่าเลเวลสามเลเวลหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อย กว่าประมาณนั้น และค่าตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะทำน้ำธรรมดาที่ไม่มีค่าไฮโดรเจนเนี่ย เราก็กดตัวนี้นะครับ
Purified water.
เครื่องก็จะบอกว่า purify water ก็คือว่าไม่มีค่าไฮโดรเจน เป็นน้ำที่น้ำกรองน้ำสะอาดธรรมดา แต่ถ้าเราจะโอโซนนะครับ เรากดตัวนี้
Ozone water.
นะครับเครื่องจะบอก ozone water นะครับ จะเห็นว่าตัว pH เนี่ยจะลงไปนะครับ จะเป็นค่าติด ต่ำกว่า เจ็ด นะครับ ก็อาจจะเป็นกรดหน่อยๆนะครับ เอาไปล้างผัก ล้างผลไม้ ล้างเนื้อจากช่องฟรีซทำความสะอาดนะครับ ได้หลายอย่างหลายๆอย่างนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ อาร์ พี ก็จะเป็นค่าบวกนะครับ ไม่ดื่มนะครับ น้ำตัวนี้ไม่ดื่มนะครับ เอามาล้างอย่างเดียวครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดู การทำความสะอาดของเครื่องตัวนี้นะครับ กับอายุการใช้งานก็จะเป็นยังไงนะฮะเครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานนะครับจะเห็นตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยคือเครื่องจะเตือนว่าเครื่องสมควรจะทำความสะอาดได้แล้ว อันนี้จะเป็น Auto Cleansing นะครับ การเช็คตัวนี้เนี่ยเป็นการเช็คแบบ ดี ที เอส นะครับเป็นเช็คค่าความขุ่นในตัวเนี่ยจะมีเป็นกระป๋องแก้ว เช็คว่าความขุ่นเป็นแบบไหน แปลว่าไม่ได้เช็คจาก flow ของน้ำหรือว่าเช็คจากตะกันตะกอนนะครับ เช็คจากความขุ่นค่อนข้างจะมีความแม่นยำ ถ้าตัวนี้ขึ้นไฟสีแดงนะครับ กดค้างทำงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ขออนุญาตเลื่อนเข้ามาที่ใกล้ซิงค์น้ำก่อนนะครับ อ่าครับ นะฮะแล้วก็กดได้เลยนะครับ เปิดน้ำนะครับ แล้วก็กดปุ่ม cleansing ค้างไว้
Hydrogen water level two.
นะครับก็จะขึ้นเป็นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ
Emma is now cleaning.
แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเสียงเพลงนะครับ ให้เราอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็จะพูดว่า cleansing water นะครับ น้ำก็จะออกมานะนี่อย่าไปดื่มนะปล่อยทิ้งได้เลยนะฮะครับ เรามาดูที่มอนิเตอร์นะฮะครับ การทำงานทำความสะอาดตัวนี้นะครับ จะใช้เวลาประมาณไม่เกินสองนาทีนะครับสองนาทีเครื่องจะตัดเองนะครับ ระหว่างนั้นนะครับ มาดูตัวเลขนี้ตัวเลขนี้นะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขของ ฟิลเตอร์
Emma is now cleaning.
อ่านะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้ water is cleaning นะครับ ตัวเลขตัวนี้นะฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นฟิลเตอร์ตัวใหม่เนี่ยจะถูกเซตไว้ที่ เจ็ดพัน ลิตรนะครับ แต่เครื่องตัวนี้นะครับ การทำงานเนี่ยอายุการทำงานเนี่ย lifetime ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกพัน ชั่วโมงนะครับ ต่างจากกระบอกของเราค่อนข้างเยอะกระบอกเราเนี่ยแค่ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ตัวนี้ หกพัน ชั่วโมงนะครับ ใช้กันยาวๆครับ ห้า ปี หก ปี ใช้กันทั้งครอบครัวนะ ครับ
Emma is now cleaning.
สุขภาพดีกันทั้งครอบครัวนะครับ อ่า นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังกระพริบอยู่นะฮะ ไม่เกินสองนาทีครับ เครื่องก็จะตัด เราจะบอกว่าตอนนี้อ่า
Hydrogen water level two.
เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ครับ อ่า ก็จะตัดเข้ามานะครับ เราจะเลือกโหมดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือเครื่อง
Hydrogen water level three.
ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มันจะอำนวยความสะดวกอะไรให้เราได้บ้างนะครับ ค่าที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็นะครับเป็นแก้วเปิดนะครับ แก้วปากกว้างเปิด จากเมื่อกี้ที่ทำเนี่ยถึงตอนที่มาอ่าตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสักห้านาทีนะครับ ค่าก็ยังเหมือนเดิมแล้วเราไม่ได้ขยับอะไรนะฮะ ค่าอยู่ประมาณ พันสี่ร้อย เท่าเดิมนะ เดี๋ยวมาดูครับมันใช้อะไรได้ สะดวกอะไรขนาดไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีกระบอกอลูมิเนียมนะฮะครับ มันง่ายมากเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องมากดสามนาทีสามนาทีนะครับ เราก็ทำเจ้าไฮโดรเจนเนี่ยเก็บไว้เลยในตู้เย็นหรือว่าให้ลูกไปโรงเรียนตอนเช้า กดเสร็จปุ๊บก็เปิดเลยนะครับ
Hydrogen water level.
เลเวลสามก็ได้นะครับ
Hydrogen water level three.
นะครับ ไฮโดรเจน water level สามนะครับ ก็กรองใส่เลยนะ ทีนี้กรองใส่เนี่ยมันจะมีค่าหน่วงอยู่นิดนึงนะฮะครับ เพราะว่าน้ำกรองเนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะมีแรงดันอยู่มันเลยเสียเวลานิดนึงพอปิดเสร็จปุ๊บนะเราก็ให้มันลดนิดนึงนะฮะ ก็ปิดนี่ก็เข้ามารอไว้ จะได้ไม่เปลืองน้ำ นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งอัน นะครับ อันนี้คือกรอกไฮโดรเจนเอาไว้ดื่ม เอาไว้ล้างหน้านะครับ เอาไว้ แปรงฟันนะครับ หรือว่าเอาไว้ บ้วนปากนะครับล้างหน้าบ้วนปากตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนก็ได้นะครับนี่คือเอาน้ำไปใช้นะเอาน้ำไปดื่ม ครับต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตนะครับการชงวิตามินซีด้วยเครื่องตัวนี้นะครับว่ามันสะดวกสบายขนาดไหนนะครับ นะครับเราก็ไม่ต้องรอนะครับเหมือนเดิมไม่ต้องรอกดสามนาทีนะครับเปิดเลยนะครับอ่าเลเวลสาม นะครับทีนี้เนี่ยมันจะมี delay เนื่องจากผมใช้ของสตีเบลนะประมาณนี้ผมก็ปิดปั๊บนะครับแล้วก็มาหยิบวิตามินซีของเรานะครับ อย่าลืมนะครับผู้ใหญ่ช้อนใหญ่เด็กช้อนเล็กนะครับ แก้วของผมเนี่ยประมาณนี้ก็ได้เกือบเกือบสามร้อยนะครับไอ้เกือบเกือบอ่าสามร้อยมิลลิลิตรนะครับใส่วิตามินซีหนึ่งช้อน ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนนี้คนเลยนะครับ อย่าลืมปิดฝานะครับและเก็บไว้ในที่แห้งทุกครั้งนะครับเพราะว่าวิตามินซีเรากลัวอยู่อย่างเดียวนะครับคือความชื้น ครับ มาสุขภาพดีด้วยวิตามินซีกับน้ำไฮโดรเจนกันนะครับ อืม ครับเดี๋ยวเราเรามาดูนะว่าผลจากการดื่มน้ำไฮโดรเจนเป็นประจำนะครับทางครอบครัวเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายนะครับอย่าลืมนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็น home use เป็นเครื่องที่ใช้ในบ้านไม่ใช่เครื่องพกพาแปลว่าทุกคนในครอบครัวนะครับจะได้ดื่มน้ำไฮโดรเจนหมดนะครับ เราสามารถวัด ค่า พี ไอ ได้นะครับว่า สุขภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูถ้าวัดตัวผมเนี่ยยังไงค่าสูงแน่นอนเดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับคนในครอบครัวเป็นยังไงเดี๋ยวลองวัดตากล้องของเราดูนะครับว่าขนาดไหนอ่ามาเลยครับ อ่าเชิญตากล้องเลยครับ อ่าเดี๋ยวปรับให้เห็นกันง่ายๆนะครับอ่าลองมาดูกันนะครับ ว่า พี ไอ จะเป็นยังไงนะครับ ค่าออกซิเจนหนึ่งร้อยเต็มนะครับก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับเก้าสิบเก้าร้อยได้อยู่นะฮะ อ่าลองดูนะครับค่า พี ไอ เก้าจุดกว่านะฮะครับเห็นไหมครับว่าค่า พี ไอ เนี่ยไม่ต่ำนะครับค่ามาตรฐานมันคือสี่ถ้าต่ำกว่าสี่เนี่ยร่างกายมีปัญหาแน่นอนนะฮะครับไม่ควรต่ำกว่าสี่นะครับนี่ครับคนในครอบครัวเรานะครับก็มีค่าที่สูงระดับหนึ่งเลยนะฮะครับบังเอิญว่าตอนนี้เนี่ยเราทำการเทสกันค่อนข้างจะเย็นนะครับค่าการวัดค่า พี ไอ ที่ดีที่สุดเนี่ยสมควรจะวัดช่วงที่เราตื่นนอนนะครับตื่นนอนมาเสร็จปั๊บวัดก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ดื่มน้ำวัดอีกหนึ่งทีนะครับดูว่าค่า พี ไอ ของเราเนี่ยสมควรจะอยู่ที่ตรงไหน นะครับลองดูนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การดูแลสุขภาพในครอบครัวเราเท่านั้นนะครับใครบ้างที่สมควรจะใช้เครื่องนี้นะครับครอบครัวแน่นอนนะครับคนที่เรารักคนที่อยู่ในครอบครัวดูแลกันทั้งครอบครัวแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับมากไปกว่านั้นนะครับที่ออฟฟิศที่สำนักงานน้องๆเรานะครับถ้าป่วยนะครับป่วยเนี่ยเนื่องจากโรคปัจจุบันเป็นหวัดโดนเชื้อไวรัสขึ้นมาเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยนะครับถ้าเรามีการดูแลนะครับการดูแลด้วยการดื่มน้ำไฮโดรเจนเป็นประจำอย่างทั่วถึงนะครับทั้งออฟฟิศแล้วเนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่านะครับถ้าลูกน้องเราถ้าคนที่เรารักคนในครอบครัวเรา ไม่ป่วยหรือว่ามีการป่วยน้อยลง ครับต่อไปผมจะสรุปเจ้าเครื่องนี้ให้ฟังนะครับว่าประโยชน์ของมันในอะไรบ้าง นอกจากสุขภาพเราจะดีแล้วจากการดื่มน้ำไฮโดรเจนนะครับ ข้อดีคือหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องมากดสามนาทีนะครับ เราใช้กระบอกอลูมิเนียมลองได้เลยนะครับ เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็สามารถชงวิตามินซีได้เลยไม่ต้องรอสามนาที แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผม test การหุงข้าวอยู่ นะครับ พอเรา test การหุงข้าวเนี่ยคืออย่างที่เราทราบกันเนี่ย อนุมูลอิสระนะครับมีอยู่ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราเอาน้ำที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้เนี่ยมาหุงข้าวจะดีกว่าหรือเปล่า ผลจากการ test ของเรานะครับ ข้าวเนี่ยหุงด้วยวิธีการเดียวกัน ใช้น้ำปริมาณเท่ากัน แต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำไฮโดรเจน การ การเน่านะครับ การบูดของข้าวเนี่ยจะยืดระยะเวลาออกไป สมัยก่อนนะครับ ห้าวัน หกวันเนี่ย สามวันเนี่ยจะมีการบูดแล้ว แต่ปัจจุบัน ห้าวัน หกวันก็ไม่มีกลิ่นนะครับ และข้าวนะจะมีความเหนียวนุ่มหนึบมากกว่าเดิมนะครับ ด้วยการหุงด้วยน้ำไฮโดรเจน ถ้าใครมีเครื่องอยู่แล้วนะครับ ลองไปหุงข้าวดูนะครับ ลองไปล้างผักดูนะครับ จะรู้ว่าผักเป็นอย่างไร เนื้อที่ล้างด้วยตัวโอโซนเป็นยังไง และข้าวที่หุงด้วยน้ำไฮโดรเจนเป็นอย่างไรนะครับ รสชาติเป็นเรื่องหนึ่ง สุขภาพของเราก็เป็นเรื่องใหญ่ ลองดูนะครับ